สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
ครับ สวัสดีครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ
ครับบ่าวดินก็ขอสวัสดีแม่ๆ FC ทุกๆหม่องทุกๆบ่อนทุกๆภาคทุกๆจังหวัดเด้อครับ มื้อนี้สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องเช้าของวันที่ 27 สิงหาคมครับ 2567 ครับ มาหาหน่อไม้ไผ่โจดกับบ่าวโตคือเก่าครับ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันกับบ่าวดินกับบ่าวโตเด้อครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับ หาหน่อไม้ไผ่โจด ย่างเข้าดงเข้าป่าแล้วครับพี่น้องผม หน่อไม้ไผ่ป่ากอนี้มาหน่อใหญ่แท้ พี่น้อง สองหน่อแรกแหกหมานครับพี่น้องผม สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ พี่น้อง หน่อโจดงามๆ ครับ ครับ นี่นะครับ ก็ยังเป็นมะม่วงนั่น นั่นสั่นเหมาะ ครับ ครับ หัก หักพี่น้อง เพราะว่านี่เอาแบบม่วนกับบ่าวโตครับ ครับผม ครับพี่น้อง นอนนี่ครับ โอ้ย พี่น้อง เอา พี่บอก เอาพี่สักกัน โอ้โห ทางในบ่าวโต
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ ครับ โอ้ ง่ายง่ายเลย สองหน่อสวยๆ เลยครับ
เอาก่อน เอาไหม เอา
นี่ครับ หน่อนี่กินแล้วบ่
โอ้ ขึ้นสูงเลย
โอ้กอหน่อไม้ ข้างบน สองหน่อ สามหน่อ
เดี๋ยว
โอ้ เอาถึงได้บ่ละฟัง ครับ ครับ โอ้ย เป็นเหี่ยวเบิดนะ นี่บ่ พี่น้องเบิ่งเบิ่งดูนะ ครับ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน่ออ่อนๆ พี่น้อง อ่อนๆ เลยครับ นะครับ
เอาก่อนเถอะ เอาก่อนนะ ไทยบ่เบิดดอก
โอ้ย คุณนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งหน่อไม้ไผ่โจดนี่ครับ ปาด เอาเลยตัวนี้ ครับผม คุณนะ
หน่อหนึ่งครับ นั่นน่ะ นี่ เออ
เต็มกำมือเลยพี่น้องครับ
อุ้ย มีแต่หน่อบวบนะครับเนาะ
หน่อบวบ
งามแฮง
เลยครับพี่น้อง
โอ้ย หน่อนี่
พี่น้องครับ โอ้ย ตื่นจากถ่วงลูกหลานเด้อ โอ้โอ้ ปาดบ้าตู นะครับพี่น้อง ปาด ปาด พี่น้องครับ โอ้โหอ่อนๆเลยแม่ๆครับ ครับ นี่นะครับ กำลังฝนอ่อนๆเลยพี่น้องผม ราคาพอแตนล่ามเนอะ ครับผม ปาด พี่น้องครับคุณนะ อันนี้ก็ ครับผม น้องๆครับ
มีท่อหนึ่งครับ เอาอยู่บ่
ครับ โอ้พี่น้อง ปลายเพิ่นแห้งๆนี่บ่เป็นหยังนะครับโดนแดดครับแต่ว่านอเพิ่นก็ยังอ่อนๆอยู่ครับ เนื้อเพิ่นยังอ่อนๆอยู่ครับมาพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับ โอ้สวยๆเลยครับ ดึงจังได โอ้ ศอกหลีกครับพี่น้องผม เกือบไม่ดีแค่หำ คุณนะครับ
โอ้ยลายครับสุดยอดเลยมีแต่หน่อใหญ่
สวยงามเนาะ พี่น้อง นอนหลับอยู่ก็ขี้ดินเนี่ยครับ ครับ โอ้ยพี่น้องนอนนี่ คุณนะ พี่น้องนะครับ โอ้ ย ยอดเลยครับ ป้าดพี่น้อง ตั้งกล้องไก่กับอะไรด้วยครับบ่ มีหมองสิตั้งครับ พี่น้อง นะครับ โอ้ย พี่ข้างใน เห็นไหมครับคุณนะ
โอ้ครับดอนหนึ่งนั่นไหน
นี่บ่
แม่นครับ โอ้ยใน โอ้ยโอ้ย โอ้ยใน ครับดอนหนึ่ง แม่น
นี่บ่
แม่นนะ โอ้ยอย่าไปไกลแฮง
โอ้ขึ้นเหี่ยว
ขึ้นเหี่ยวครับ
เหี่ยวสูง
ไอ้ขึ้นก็บอก ดอกอวบแห้งเนาะ
อวบครับพี่น้อง นะครับ มาหกพี่น้องก็โจทย์ มา โอ้อยู่ข้างล่างครับนี่ โอ้ยพี่น้อง นี่ครับ นี่นะ นี่ครับ กำลังพ่นครับ นี่นะครับ นี่ก็แม่นมันนี่ ก็คือกันก็ลำต้นเพิ่นแหละ โอ้นอนนี่ ใช่ละ
นะครับ นี่เรานั่งแอบๆคือเอาหรือเปล่า
เอาแล้ว
อุ้ยมีแต่หน่ออวบเนาะ
พี่น้องครับ
สุดยอดเลยหน่องามครับ
ครับ โอ้เต็มกระตาบ้าวตัว โอ้นะ
อุ้ยบ่หลายกอนะครับเต็มกระตาหมอกกอกเลย มีแต่หน่องาม
แดงสวยเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกครับ พี่น้องครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ
การลบสายอารมณ์
บรรยากาศดีสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวบ้าวตัว
ครับโอ้
อาตัวกับฮักก็เบาตัวครับ ครับ
เป็นดังโป๊ะโป๊ะ
อ๋อ หาหน่อไม้บ่ พี่น้อง ครับ สวยๆเลยครับ เอาทางนี้ก็เบาตัว 3-4 หน่อ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยงานลัดเลาะพี่น้อง ลัดโคกลัดดอน เรื่องธรรมชาติพี่น้องครับ โอ้ย โอ้ยพอผีบ้าตัว
หลายครับครับ
โอ้ยพุ่น
โอ้ยทางหลังอยู่
ไปเหี่ยวๆนั่นมันใหม่ที่สุดเลยนะครับ
อะไร
พี่น้อง นะครับ นี่ครับ
โอ้เป็นยังมันนี่ โอ้ย
โอ้ นึกว่ามันแข็งสะดอก พี่น้องพี่น้องครับ โอ้ย คุณนะครับ ทุ่มทุนสร้างเอาหน่อไม้
มันครับทางในครับสองหน่ออุ้ยงามข้างนอก
บีบไปหอมหนูเบิดท่านเลย
เออเบิดกับเบิดทนตัว
นะ
โมเมนต์เบิดแต่โดนระบบพัน
เอาแล้วเนาะ งาน
อุ้ย
เลยครับ
คักขนาดคักขนาด
โอ้ย
ข้ามมือกระดาษบนแตกกับบ่
ได้ละกระทะ
พี่บุญครับ มาเด้อพี่น้องเอาน้ำฮ้อนมาตุให้บ่าวดินนี่เด้อ
เออ ปาดปาดพี่น้องครับ โอ้ย ตัวที่ได้แต่ละนอพี่น้องเอ้ย ลำบากตากตรำ
เต็มกำจะรู้ สุดยอดเลยครับ
โอ้ยสดๆได้พี่น้องครับ
งามเลย
นี่ นี่
นะครับตอนนี้ โอ้ยบางทีพี่น้องละ
คุณนะ
โอ้ย
ผีเบื้องข้างล่างเพิ่นครับจังสดครับปลายเพิ่นนี่เวลาเป็นเปลือกมันจะแห้งครับ นี่
สุดยอดเลย
สดๆเลยครับ นะ โอ้ยพี่น้อง นี่นะครับ
โอ้ยมันสุดยอดนี่แต่หน่อยใหญ่โอ้ย แล้วคนกันที่ว่าโอ้ยหนอมาแห้งๆบ่มีหยังดอก
เนื้อทั้งนั้นเลยครับนี่เนื้อ คุณล่ะเนื้อเพิ่น
โอ้ย นี่ครับพี่น้องเบิ่งไกลๆละ
นี่ เปลือกเพิ่นโดนแดดซื่อๆครับผีเนื้อเพิ่นอยู่ผีครับ
โอ้ยงาม
ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยกองอยู่เนี่ย
คุณครับ
คุณน่ะ
โอ้ยสุดยอดโอ้ยหลายครับเอาเมียเบิดดีกว่ากามา
เอานอนนี่ก่อน หาทางออกพี่น้อง เอาหน่อไม้ม่วนหลายหาทางออกกับพี่บ่พอครับ
นี่นอนหนึ่งครับ เอาบ่เบิดนี่
อ๋อ นี่บ่
แม่นโอ้
เกือบลืม พี่น้องครับ โอ้ย เดี๋ยวเมียจังได้กับพี่น้องครับ
นี่แต่ดอกอวบนะครับเนาะ งามครับ
ครับผม เก็บใส่ เอาเมียปอกพี่น้อง ปอกแล้วก็บ่ได้หลายปานใดดอกครับ หาอยากหากินสืบมือกันไปครับพี่น้องครับ นะ
งามแฮง
ครับ จักหน่อยก็สิได้พากันอวยแล้วครับพี่น้องผม สองหน่อ อ่อนเลยครับ ผมผลงานการหาหน่อไม้ของเสาร์วันที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ครับ เบิ่งแน่พี่น้อง หน่อไม้ไผ่โจดนะครับ ธรรมชาตินะครับ พุ่นน่ะกอเพิ่นพี่น้องผม ป่าเพิ่นเต็มหนึ่งครับ ชาวบ้านพี่น้องเพิ่นก็มาหักกันหลายคือกันครับ แต่บ่าวโตกับบ่าวดินมาก็ถือประมาณซุมื้อครับ พ่อปู่แม่ย่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นก็เมตตาให้ได้ซุมื้อซุมื้อครับพี่น้องผม นี่ก็ตาบ่าวโตครับ นี่ก็ตาบ่าวดินครับ พุ่นน่ะ ยอดสั้นสากหลากพี่น้องอ่อนอวยสวยนะครับ บ่าวดินกับบ่าวโตก็สิกลับละครับ ครับผม บ่าวดินกับบ่าวโตก็สิพากันกลับละครับ ขอบบุญขอบคุณแม่ๆ FC ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับ ให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ ความทุกข์อย่าสู่ได้ ความเจ็บไข้อย่าสู่มี ร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อครับ ฮักแพงพ่อพี่น้องผมสุขคนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ